ฉะนั้นดิฉันต้องมาหน้าสดค่ะเอ้ยทุกคนเอาเป็นว่าอีฉันมาหน้าสดซึ่งเตือนภัยนะคะโอ้โหแต่งนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวลูกจะรับไม่ได้นะคะ นี่คือหน้าสดแม่แล้วลูกนะคะสดกว่านี้ก็ปากกดีนี่เวลาแต่งหน้านะเอาขึ้นแบบนี้นะคะเอาขึ้นแบบนี้นะนี่เอาขึ้นแบบนี้นะคะ คุณดูนะเมื่อกี้เนี่ยตาตกๆใช่ไหมแล้วโอ้โหทุกคนดูนะ ขนตาก็ไม่มีนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป้งกับลิปพอเลยนะคะแป้งกับลิปโอ้ยขนตาสักหน่อยเนาะ ทุกคนขามาหน้าสดมากนะคะเมื่อกี้ใครมาไม่ทันไปย้อนนะคะจะได้เห็นหน้าสดชนิตานะคะว่าเหี่ยวเบอร์ไหนว้ายไม่ใช่ว่าสวยสดเบอร์ไหนนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งกระอ่อนพวกคุณเตรียมร่างกายเอาไว้เตรียมใจเอาไว้นะคะ ทั้งสั่นทั้งสะเทือนแน่นอนนะคะ เมื่อวานไม่ได้มาวันนี้ต้องมา แต่วันนี้ก็เกือบไม่ได้มานะคะเดี๋ยวใส่กันสาดแป๊บ วันนี้ฝนตก <laughs> เสร็จแล้วค่ะ